วิธี combo วิชาหมัดเมากับลมหายใจมังกรที่ สอง คลิปที่แล้วนะครับเราสอนปลดล็อกไปก่อนอื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ตาม ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยตัวละครของเราจะยกขวดมากระดกก่อน หนึ่ง ทีนะครับซึ่งมันจะค่อนข้างเสียเวลามากๆเลย ถ้าสมมติว่าเป็นวิชาหมัดเมานะครับเราก็จะสามารถกด skill เดิมต่อ combo ได้ ซึ่งศัตรูเนี่ยแทบจะไม่ได้ลุกเลยนะครับแค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วใช่ไหมแต่มันมีอีกวิชาหนึ่งครับที่มันจะต้องยกขวดกระดกก่อนเหมือนกันหนึ่งทีนั่นก็คือวิชาลมหายใจมังกรหรือว่า Dragon Breath นะครับซึ่งจะทำ damage แล้วก็ buff ความถึกให้กับเราด้วยนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่ากว่าเราจะกระดกขวดเสร็จเนี่ยเราก็โดน damage ไปเยอะแล้วนะครับผมก็เลยเห็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช้วิชา Dragon Breath กันแต่จริงๆแล้วนะครับใน skill นี้เนี่ยมันจะเขียนเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าการกระดกขวดหนึ่งครั้งจะทำให้เราเนี่ยติดสถานะ Intoxicate เอาง่ายๆก็คือสถานะเมานี่แหละครับซึ่งสถานะต่างๆเนี่ยปกติมันจะขึ้นอยู่แถวๆเลือดของเราอยู่ตลอดนะครับบางคนเลยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีสถานะนี้อยู่นะครับซึ่งสถานะนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้ skill หรือว่าวิชาหมัดเมาหรือว่า Dragon Breath ได้โดยไม่ต้องเสียเวลากระดกขวดอีกเลยเป็นเวลา สามสิบ วินะครับแสดงว่าหลังจากกระดกไปเนี่ยคุณมีเวลาทั้งหมด สามสิบ วิที่จะอัด skill โดยไม่ต้องเสียเวลากระดกใหม่ซึ่งตัว skill เนี่ยมันดีมันโหดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ combo เป็นมันจะปิดจุดอ่อนของ skill นี้ไปได้เลยส่วนตัวผมแนะนำให้เปิดด้วยหมัดเมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย Dragon Breath ปิดท้ายใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกสอง skill นี้นะครับก็วนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยอย่างที่บอกไปนะครับสอง skill นี้ไม่ควรพลาดนะครับถ้าเป็นสาย พี วี พี หรือว่าตีบอส